สวัสดีครับ รายงานสถานการณ์สดนะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ประเทศโซจูนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมจะมาร้องเพลงนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรม Sound of Soju นะครับ ซึ่งมีแขกผู้มีเกียรติเป็นพี่ Music Watch นั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรับชมกันด้วยนะครับ จะออกมาดีดีไม่ดียังไงก็ต้องรอติดตามแล้วจังหวะนี้ใกล้จะขึ้นแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เมียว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 
โอ้ยิ่งตึงกันขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
อุ๊ยเชิญเลยครับ
ตรงตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
เชิญหน้าเวทีเลยครับ
เมียวเมียวเมียวสวัสดีครับ
อันนี้กระต่ายนะครับ
อ่ะอ่ะกระต่ายร้องเมี้ยวเหรอฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีครับ
แนะนำตัวพร้อมกับบทเพลงหน่อยครับ
ได้ครับผมขอเวลาแค่ห้าวิได้ไหมแป๊บเดียว
ได้ครับเชิญครับ
ได้ครับ
อ้าวหมดเวลาครับผม
<chuckles>
เชิญผู้เข้าประกวดต่อ
แต่จริง
เดี๋ยวสิ
อ่ะเซลครับเซลเซล
โอเคโอเค ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ เดี๋ยวจะแนะนำตัวแล้วนะครับผม
ครับ
ครับ
อ่าได้ยินเสียงกีตาร์ไหม
อ่าได้ยินครับได้ยิน
อา
โอเคครับพร้อมนะ
ได้ยิน ๆ
สวัสดีครับผม ผมชื่อเจคอบนะครับ เป็นกระตุ๋ยน้อยนะครับ สวัสดีกรรมการที่น่ารักแล้วก็พี่น้องที่มาเข้าชมในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมแต่งตัวเป็นกระต่ายในวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากจะบอกว่าขนาดกระต่ายยังหูยาว แต่ถ้าอยากมีรักที่ยืนยาวก็มาหาเรานะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ฟิว
มีอะไรยาวอีกไหมคะ
<laughs> อ่ะฮะฮะ
เอาเอาเอาไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
โอเค
หู
โอเคครับ
ครับวันนี้มาใน
แหละหูยาว
สวัสดี
บทเพลงอะไรครับคุณกระตุยน้อย
วันนี้ผมมา ในบทเพลงที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นเคยกันนะครับ ชื่อเพลงว่าคำเฉย
คำเฉยๆนะ
โอเคเชย
มาส่งตึงอีกแล้วโอเคฮะงั้นก็ปล่อยให้เป็นความหนักใจของกรรมการครับมอบเวทีนี้ให้กับคุณเจคอบครับผมเชิญครับ
ๆโอเคครับ
สวัสดีครับ
มา พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
แต่มีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไรจะบอก อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชยอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนอยากจะใช้คนที่มีบางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา จับมือกันเพียงเบาๆเขารู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่อย่างนั้นคำที่ใช้หมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก จบ ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา ตามมือกันเพียงเบาๆเขารู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำที่ใช้หมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก โยอ่ะ ขอบคุณครับสำหรับบทเพลงคำเชยๆขอบคุณคร
โอ้
โอ
ยแต่ละคั
บ
้สุดยอดครับสุดยอด
นเนาะ สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
เล่นกีตาร์เองด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
อืมเก่งอีกแล้ว
ฟิว
โอเค มาฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันครับเชิญคุณบุภาคอมเมนต์นิดนึงครับ
ค่ะบุปผานะครับอย่างแรกก็คือต้อง ชื่นชมก่อนเลยนะคะว่าการสื่ออารมณ์ได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นการลงคำอะค่ะดีมากเลยทุกอย่างคือ smooth ค่ะบวกกับการ ดีดกีตาร์เองมันรู้สึกดีขึ้นไปอีกค่ะตอนนี้คือดีมากเลยค่ะกรรมการปวดหัวมากเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขินเลย
ยอดเป็นไง
โอเคครับไป
ขอบคุณมากครับ
ต่อกันที่คุณมิวสิกครับ
ครับพี่ เอ่อเพลินจัดครับ
เลยจัด
โอ้ย
เพลินจัดจัด
เลยนะ
เขินเลยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณที่พาเราเข้าไปนั่งในร้านเหล้านะครับมันเหมือนมันเหมือนอยู่ในร้านเหล้าจริงๆมันดีไปหมดเลยอะ
เออคิดเหมือนกันนะ
อยู่ในร้านโซจูกันนะครับตอนนี้
ทั้งเสียงร้องเสียงกีตาร์เสียงคอรัสมันมืออาชีพมากครับพี่
โอ้ย ขอบคุณครับเขินเลย
ขอบคุณมากครับที่มาร้องเพลงให้เราฟังในวันนี้ ตอนนี้ไม่ใช่
ครับ
ขอบคุณครับ
กรรมการครับเป็นคนดู
เอา ขอบคุณครับ
โอเคครับปล่อยความหนักใจไว้กับคะแนนของกรรมการนะครับก็ใครที่ต้องการ
พร้อมมากขอบคุณฮะ
support คุณเจคอบน้องกระตุ้ยน้อยคนนี้ก็เชิญข้างเวทีได้เลยนะครับส่งดอกไม้กันเยอะๆนะครับหวังว่าคุณเจคอบจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับเมียวเมีย
อ่าครับผมเจอ
โอเค
ว
ตัวนี้ได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณ
ตอนนี้ผู้เข้าประกวด
ตรงนี้ได้
ครับ
ของเรา
เลยฮะ
หนุ่มหล่อของเราครับเชิญหน้าเวทีเลยครับผมคุณเจคอบนะครับ
โอ้ย
บทเพลงที่สอง
สวัสดียามเย็นอีกรอบนะครับ
บทเพลงที่สองที่เตรียมมาวันนี้เป็นบทเพลงไหนครับ
ผมขอเกริ่นนิดนึงได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยฮะมอบไปดีให้เลยฮะ
ได้ฮะ
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมเลือกมาเพราะว่า มันออกมาจากใจผมจริงๆเพราะว่ามันเป็นเพลง สุดท้ายที่ผมได้อยู่กับเพื่อน <laughs> เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตของช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่ผมได้อยู่กับเพื่อน แล้วก็มีเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่
อืม
เหมือนสัญลักษณ์ที่ทำให้ผมต้องกลับมาจดจำพวกเขาเวลาได้ฟังอีกที ยิ่งฟังผมก็ยิ่งรู้สึกตื้นตันใจก็เลยเลือกที่จะหยิบเพลงนี้ขึ้นมาครับ
อืม
นั่นก็คือเพลง ความคิดครับของ Stamp
โอเคครับ อยากเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน แล้วก็มีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความ คิด ในชีวิตจึงคงไม่เจอกันอีก แล้วอยู่อยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจะไปแล้วเธอคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้รับฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดของฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากจะเธอเหลือเกิน พักก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายหลายอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่ก็คงมันนึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉันได้รับฝากความคิดของฉันเอาไว้เมื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดของฉัน ทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอให้เธอสัมผัสความคิดของฉันเอาไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
กินใจ
หนุ่มหล่อของเรานะคุณเจคอบนะฮะ
ลืมกดท่าเต้นอีกแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะผมขอคอมเมนต์จากกรรมการหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอ่าทางคุณฮันน่าก่อนเลยแล้วกันครับ
อ๋อครับขอบคุณครับเอ่อจากที่ฮาน่าฟังนะคะคือเป็นนักร้องมืออาชีพยังไงก็มืออาชีพอย่างนั้นเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ยเขิน
ฟังทีไรก็เหมือนอยู่ในแบบ ในร้านดนตรีสดจริงๆค่ะ
โอ้ยเขินจัง
คือฟังแล้วไม่เบื่อเป็นเป็นเสียงที่แบบน้ำเสียงธรรมชาติมากๆคือชอบค่ะโดยรวมคือชอบหมดเลยทุกอย่างกรรมการหนักใจมากๆเลยค่ะตอนนี้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ใจความรู้สึกมาก โอเคนะขอคุณบุปผาคนต่อไปเลยครับผม
ครับ ดีมากครับ แล้วก็
โอ้โห
อืมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเลยค่ะ
เขินเลย
น้ำเสียงก็ดี คือ เขาสามารถทำให้เราอินได้เหมือน นั่งอยู่ในร้านเหล้าโซจูยังไงอย่างงั้นเลยค่ะ
<laughs>
โอ้ยเข้าใจอารมณ์เลย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
อ่าแล้วคนสุดท้ายนะครับ ขอคอมเมนต์จากคุณมิวสิกหน่อยแล้วกันนะครับ
คุณมิวสิก
ครับพี่เจคอบในรอบนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับพี่เจคอบยัง
โอ้ยโอ้ยเขินเลยพี่มิวสิก
เหมือนเดิมเลย คือว่าดีมากๆครับพี่เจคอบ
โอ้ย เขินเลยครับขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณมากครับที่มาร้องเพลงให้ฟัง
ขอบคุณครับจะร้องไห้เลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เกือบแล้วอีกนิดเดียวคือไปอยู่
ขอบคุณคอมเมนต์จากทั้งสามคนนะครับโอ้ยผมฟังแล้วอินจริงๆนะครับ เป็นบทเพลงที่มีความหมายจริงๆนะครับอ่ะโอเคนั้นขอคุณเจคอบนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปอ่ารออยู่ด้านนู้นได้เลยนะครับ
รออยู่ด้านหลังก่อนนะครับ ขอให้ได้คะแนนเยอะ
ขอบคุณมากครับ
ก็
คนต่อมาเลยครับผม
จบไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า
ขอเชิญ
สาวน้อยเสียงใสของเรานะครับเชิญเลยครับ
ค่อยค่อยไปรอลุ้นลุ้นเอานะ
คุณอมยิ้มครับผมหน้าเวท
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมแต่
เชิญเลยครับ
ี
ผมคือเพลงเนี้ยมันออกมาจากใจจริง
หน้าเวทีเลยครับ
แบบผมจะร้องไห้เลยอะ
เอาละครับรอบนี้จะเปิด
<laughs> เกือบละอีกนิดเดียว